สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิ้ลพามาดูมะไฟหวานทองสยามนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ มะไฟหวานทองสยาม เดี๋ยวเปิ้ลเด็ดให้ดูนะ <coughs> พันธุ์นี้จะแบบ ช่อของเขาแบบแต่ละลูกอะมันจะไม่ได้ยาวนะคะเอ้ยมันไม่ใช่สิมันจะไม่ได้เยอะนะคือแบบจะไม่ได้ติดลูกเลี้ยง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 กันมามันจะเป็นแบบ เนี่ยก้านใครก้านมันก้านละลูกสองลูกนะคะซึ่งมันจะต้องใช้เวลามัดทำกำเนี่ยนานนะคะเปิ้ลก็เลยไม่กำให้ลูกค้า ลักษณะนี้ก็คือ เอ่อมันหวานนะคะคือมันติดผลเห็นไหม เอ่อหนึ่งก้านมันมีหนึ่งลูกอาหารมันเพียงพอนะคะรสชาติมันก็จะเลยดีดีกว่าเขาดีกว่ามะไฟพันธุ์อื่นๆ อันนี้คือข้อสังเกตพันธุ์แท้พันธุ์ตรงนะคะของทองสยามนะ ต้นนี้ผลไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เล็บดำ <laughs> เดี๋ยวชิมให้ดู หืม หืม หวานอร่อยมาก เดี๋ยวดูลูกใหญ่ๆสิ ปีนี้เป็นลาดำบ้างนะคะนิดหน่อย มะไฟออร์แกนิกนะคะมะไฟธรรมชาติคือ ไม่ได้ฉีดยานะคะ ลูกค้าที่รับผลไปทานก็ล้างนิดนึงนะคะก่อนจะทานนะ อืม กินได้ปลอดภัยค่ะ อือ กินเพลิน <laughs> อร่อยมากกินเพลินนะคะ แม่ค้าเสียงไม่ค่อยมีขออภัย <laughs> อืม เห็นไหมคะลูกสวย มองไม่ทัน มันก็จะเป็นแบบฉ่ำๆเหมือนเป็นสุกๆข้างในนะคะเนื้อมันก็จะต่างกันกับมะไฟพันธุ์อื่นนะ อืม ลูกเล็กๆเล็กๆหวานหมดนะคะ อืม อืม ตากล้องยืนกลืนน้ำลายอ่ะทุกคน <laughs> อืม อือหือหวาน อร่อยไม่เปรี้ยวนะอืม อีกลูกหนึ่ง มาเที่ยวมาชมได้นะคะตอนนี้ มาที่สวนนะคะมีต้นพันธุ์ขายนะคะแล้วก็มีผลให้ชิมฟรีด้วยนะคะเล็บดำนี่เพราะแกะมะไฟทุกวันนะ อืม อืมอือหือ อร่อยเวอร์มากๆนะคะหวานเวอร์ ปลูกต้นเดียวก็ติดลูกนะพันธุ์นี้อืมสองต้นขึ้นไปนี่ยิ่งดกมากๆเลยนะคะอืม อืม เปิ้ลไล่เอ่อไล่ไปดูคลิปเก่าได้นะคะที่ว่าติดต้นต้นเดียวอะติดลูกนะคะเปิ้ลลงไว้แล้วหน้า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 โพสต์นะคะหน้าเฟซนะคะลองไปดู อืม กินใหญ่เลย <laughs> ดูความดกนะคะตากล้องแพนได้ดูความดกนิดนึงนะคะ ด้านบนนู้นเห็นไหม ติดเยอะติดดกมากๆนะคะแล้วก็ ผลก็ถือว่าใหญ่นะ ดกขนาดนี้ติดลูกประมาณนี้ก็ถือว่าใหญ่นะคะ นี่ อ่าสนใจต้นพันธุ์ก็สั่งมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้สั่งต้นแถมผลให้ชิมนะคะ มะไฟหวานทองสยามค่ะ